สวัสดีค่ะ Sun Moon Light Love Reading นะคะ นี่เป็นเรื่องราวระหว่างคุณกับเขาสำหรับธาตุน้ำกรกฎพิจิกมีนในช่วงครึ่งเดือนหลังนะคะ หัวข้อนี้สำหรับความรักทั่วไปที่เป็นประเด็นคนโสดและหัวข้ออื่นๆผู้อ่านมีไว้ให้เรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวเรามาดูกันเลยนะ การอ่านเป็นการอ่านโดยรวมนะคะ เรื่องราวอาจจะเป็นของคุณหรือไม่ใช่เลยก็ได้ อาจจะสลับกันได้ time frame ช้าเร็ว ขอบคุณสำหรับกำลังใจ Subscribe ไลค์ แชร์ และกระดิ่ง วันที่ยึดตามแบบตะวันตกนะคะ เดี๋ยวแอดมินดูแล Channel จะแนบไว้ให้ใต้คลิปแทนผู้อ่านรวมถึงลิงก์ของ Facebook Instagram ผู้อ่านยังไม่ได้รับอ่านการ์ดส่วนตัวนะคะ ขอบคุณจากใจอีกครั้ง เดี๋ยวเรามาดู Energy ตัวเขาตัวคุณภาพรวมสิ่งที่จะเกิดขึ้นทั้งหมดพร้อมกับคำแนะนำขอทราบ Energy ตัวเขา เรื่องราวระหว่างคุณกับเขาค่ะ ความรักทั่วไปที่เป็นประเด็น Ten of Pentacles ขอดู Energy ตัวคุณค่ะ ขอบทสรุปหนึ่งใบค่ะ ว้าว โอเค Energy ด้านหลัง โอ้ <laughs> เฮ้อธาตุน้ำที่รัก ใครคนนั้นของคุณอาจจะเป็นชาวธาตุดินพฤษภกันมังกร แล้วก็ธาตุลมด้วยก็เป็นไปได้ บางท่านอาจจะเป็นอดีตสามีภรรยาที่เคยใช้ชีวิตอยู่ร่วมกันมาก่อน หรือว่าคนที่คุณเคยใช้ชีวิตนะในลักษณะฉันสามีภรรยามาก่อนสำหรับบางท่าน หรือว่ามีความรักความผูกพันลึกซึ้งกันมากจริงๆนะ หรือว่าระยะเวลาระหว่างคุณกับเขามันก็ค่อนข้างนาน ตัวเขาในเวลานี้เขามีความรู้สึกว่าเขาจะต้องพยายามเคลียร์ความรู้สึกไม่สบายใจ ความรู้สึกไม่ไว้วางใจในความสัมพันธ์ครั้งนี้ออกให้หมดซะก่อนSeven of Swords เขามีความรู้สึกว่าในความสัมพันธ์ครั้งนี้มัน sneaky มันลับๆล่อๆ มันไว้วางใจไม่ค่อยได้เลย มัน Energy ออกมาบอกว่าในความสัมพันธ์ครั้งนี้เขามีความรู้สึกว่ามัน unsecurity คือ มันไม่มีความปลอดภัยในความสัมพันธ์ครั้งนี้ เขากลัวคุณจากเขาไปอีก หรือว่าเขากลัวที่กลัวคุณจะ reject เขาคือหมายถึงผลักไสเขาออกจากชีวิตไปอีก อยู่ๆทุกอย่างก็จบลงกระทันหันอีกทำให้เขารู้สึกว่ารับไม่ไหวกับสถานการณ์หรือเหตุการณ์แบบนี้อีกต่อไปแล้ว หรือเหตุการณ์อาจจะสลับกันได้ vice versa แต่ energy นี้เป็น energy ฝั่งเขา เขาอาจจะมีอะไรบางอย่างที่ ไม่เข้าใจในตัวคุณ แล้วก็ไม่เคยได้พูดกัน ความสัมพันธ์นั้นจบอย่างรวดเร็ว เกิดจากตัวคุณไม่ก็ตัวเขาเป็นหลักนะคะ เขาอาจจะอยู่ๆก็ไม่ได้พูดคุยไม่ได้สื่อสารแล้วก็เงียบหายไป เพื่อรอดูสถานการณ์ หรือตัวเขาเองนั่นแหละมีอะไรบางอย่างที่ไม่ได้บอกคุณในเวลานี้เขารู้แล้วว่าเขาจะต้องเคลียร์สิ่งเหล่านั้นให้จบเพื่อที่จะพร้อมนะคะที่จะพูดคุยเป็น energy ของ The Tower มันไม่ใช่การจบ มันไม่ใช่จุดสิ้นสุด มันคือการกลับมารื้อฟื้น สร้างใหม่ทำใหม่ให้ทุกอย่างมันดี แต่มันจะอยู่ในภายใต้เงื่อนไขของจิตใจเขาว่าเขาจะต้องรู้สึกสบายใจในความสัมพันธ์นี้ซะก่อน ตัวคุณเองเป็น The World Nine of Pentacles Seven of Pentacles คุณโฟกัสไปที่การเริ่มต้นใหม่ การทำยังไงก็ได้ให้ชีวิตให้คุณภาพชีวิตของคุณดีขึ้น Nine of Pentacles ออกมาบอกว่าตัวคุณแม้ว่าจะมีใครเข้ามา แต่คุณโฟกัสไปที่เรื่องงาน เรื่องเงิน เรื่องธุรกิจ คุณต้องการรับผิดชอบชีวิตของคุณให้มันดีมากยิ่งขึ้นกว่านี้ บางท่านในเวลานี้ตัวคุณมีความรู้สึกว่าคุณมีปัญหาเรื่อง financial เรื่องการเงินที่มันเร่งด่วนมากกว่าเรื่องของหัวใจ ในเวลานี้ระหว่างคุณกับเขามองดูไม่ได้ขาดการติดต่อค่ะ พูดคุยกันบ้างนะคะ ด้วยความห่วงใย เพราะมันยังมีความรักความห่วงใยอยู่ในนี้นะคะ แต่ตัวคุณเนี่ยต้องการที่จะสร้างทำอนาคตโดยเฉพาะเรื่องของการเงินการงานของคุณให้มั่นคงซะก่อน เพราะคุณรู้ว่ามันจะเป็นปัญหาต่อไปในภายภาคหน้า คุณหลุดจาก circle วังวนเดิมๆเครียดเหงาเศร้ามาได้สักระยะ อยู่ในช่วงที่พยายามจะก้าวข้ามผ่าน เยียวยา Energy ของ Nine of Pentacles คือ Energy ของการเยียวยา สร้างทำปลูกสร้างรื้อฟื้นชีวิตของคุณให้มันดีมากยิ่งขึ้น Energy ในตัวเขาเขาเองมีความรู้สึกว่าในความสัมพันธ์ครั้งนี้มันไม่ค่อยปลอดภัย ยังไม่ค่อยสบายใจที่จะกลับมา ขออยู่ห่างๆแบบคนที่หวังดีต่อกันไปก่อนในช่วงเวลานี้ แต่ถามว่ามันดีขึ้นไหม ความสัมพันธ์มองดูว่าคุณทั้งคู่ดีวันดีคืนในลักษณะมิตรภาพที่ดี เขาจะ take action อะไรไหมในความสัมพันธ์ไม่คงยังไม่ใช่ในช่วงเวลานี้นะ เขาอาจจะโฟกัสไปที่เรื่องตัวเขาเองเป็นหลักก่อน รอดูสถานการณ์ รอดูท่าที Nine of Cups ตัวเขารู้จักคุณดี และตัวคุณก็น่าที่รู้จักตัวเขาดีว่าเขาเป็นยังไง ดังนั้นเขารู้จังหวะจะโคนของชีวิตว่าควรจะให้ความรัก ระหว่างคุณกับเขาเป็นไปในรูปแบบไหน แต่ในท้ายที่สุดมองดูว่าเขาจะยังไม่ได้ take action เขามีความรู้สึกว่าในช่วงเวลานี้ปล่อยให้มันเป็นแบบนี้ดีที่สุดแล้ว Nine of Wands คุณเหนื่อยค่ะ คุณเหนื่อยที่จะ fighting เหนื่อยที่จะถกเถียง เหนื่อยที่จะคิดเรื่องนี้ เหนื่อยที่จะกลัว เหนื่อยที่จะกังวลในความสัมพันธ์ครั้งนี้นะคะ แม้ว่าจะยังมีความรักอยู่ในนี้เต็มที่ เดี๋ยวผู้อ่านขยาย Seven of Swords และ The Tower ให้นะ เดี๋ยวมาดูกันหน่อยว่า Seven of Swords อยากจะบอกอะไรเพิ่มเติมบ้าง เขาต้องการที่จะทำให้รู้สึกของเขาดีขึ้น เขาอยากจะรู้สึกปลอดภัยในความสัมพันธ์มากยิ่งขึ้น เชื่อแน่ว่าระหว่างเวลาที่คุณทั้งคู่อยู่ด้วยกันเขารู้สึกไม่ปลอดภัย หวาดระแวง อาจจะเป็นเรื่องของ financial เรื่องของการเงินที่มันไม่ stable ไม่มั่นคง เขาต้องการ ให้ทุกอย่างมันมั่นคง เหมือนกับเป็นการเริ่มต้นใหม่ที่ดี เหมือนกับพลิกฟื้นชีวิตใหม่ แต่ energy เนี้ยเมื่อออกมาคู่กัน เขาไม่ได้คาดหวังสิ่งเหล่านั้นจากคุณเยอะ The Tower ต้องการจะบอกอะไร Clarify the Tower Energy ของการเริ่มต้นใหม่ ความหวัง ความรู้สึกดีๆ เขาก็ไม่ได้หมดหวังในตัวคุณ เขามีความหวังที่จะเห็นการเปลี่ยนแปลงในความสัมพันธ์ครั้งนี้ให้มันดีขึ้น หรือตัวเขาเองนี่แหละมีหวังที่ตัวเขาจะดีขึ้นมา จะพร้อมสำหรับความรักความสัมพันธ์อีกครั้ง จะพร้อมในการเปิดใจ จะพร้อมในการพูดคุย แต่คุณทั้งคู่ในหัวใจมันเต็มไปด้วยความรัก King of Cups มีความเป็นไปได้ว่าสำหรับบางท่าน มีเกณฑ์การปรับความเข้าใจ เริ่มต้นใหม่ด้วยความรู้สึกรัก เป็นมิตรภาพที่ดีที่มอบให้แก่กันและกันนะ ขยายNine of Cups คุณทั้งคู่เป็น Nine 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 ด้วยกันทั้งคู่ Nine of Cups เนี่ยค่ะ energy เขายังรู้สึกไม่สบายใจในความสัมพันธ์ครั้งนี้ เขายังรู้สึกไม่มั่นคงไม่ปลอดภัยและตัวเขาเอง เขามีความรู้สึกว่าคุณอาจจะมีใครบางคนคุยอยู่ด้วยนอกเหนือจากเขาแล้วด้วยซ้ำในช่วงเวลานี้ เขาก็เลยมีความรู้สึกว่ายังไม่ใช่เวลาที่จำเป็นเร่งด่วนที่จะต้องพยายาม กลับเข้ามาในชีวิตคุณ ตัวคุณเองมีความรู้สึกว่าทุกสิ่งทุกอย่างมันจบลงแล้วล่ะ ขอพัก หยุดพักหายใจชั่วคราว แล้วก็รู้สึกว่าเหนื่อยเต็มทีกับความสัมพันธ์ครั้งนี้ การที่ต้องคอยตาม การที่พยายามทำให้ทุกอย่างมันดี มันจบสิ้นแล้ว แล้วก็คาดหวังการเริ่มต้นใหม่ บทสรุปของคุณทั้งคู่ออกมาเป็น Six of Cups คงจะยังวงเวียนมีกันและกันอยู่ในชีวิต ความรักความคิดถึงเรื่องราวเดิมๆยังมีอยู่ในนี้เต็มที่เลยค่ะ แต่คุณทั้งคู่อาจจะต้องรอเวลาให้พร้อมในการเปิดใจพูดคุย บอกกล่าวความรู้สึกที่มีต่อกันและกันนะคะ ทีนี้ energy ออกมาบอกว่าอย่างที่ผู้อ่านบอกอะบางท่านอาจจะดีลกับชาวราศีตุลด้วยก็เป็นไปได้ แต่ธาตุดินค่อนข้างเยอะ Energy เนี่ยบอกว่าอาจจะเป็นคนที่คุณทำใจอย่างหนักเพิ่งหย่าหรือเตรียมที่จะหย่าหรือหย่าจากกันไปนานแล้วแต่ยังคิดถึงอยู่สำหรับบางท่าน หรือบางท่านก็รอคอยให้ฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งเคลียร์เรื่องตัวเองให้จบ แล้วถึงจะพร้อมกลับมาเริ่มต้นสานสัมพันธ์กันใหม่อีกครั้งหนึ่ง สุดท้ายสิ่งที่จะเกิดขึ้นเนี่ยเป็น Devil เดี๋ยวผู้อ่านขยายให้นะ บางท่านอาจจะดิวกับชาวราศีมังกรด้วย ขยาย The Moon ค่ะ เขาหรือเธอคนนี้อาจจะเป็นคุณพ่อหรือคุณแม่ของลูกก็ได้นะคะ เป็นอดีตสามีอดีตภรรยา สิ่งที่จะเกิดขึ้นคุณทั้งคู่ยังไม่ห่างหายจากกันไปไหน ยังคงพูดคุย อาจจะพูดคุยกันถึงเรื่องบุตร เรื่องการเลี้ยงดูบุตร การจัดสรรเวลา เรื่องเลี้ยงดูบุตรก็เป็นไปได้ หรือเรื่องการเงินในการดูแลบุตรก็เป็นไปได้สำหรับบางท่านนะ Energy the Moon ความกังวลนับจากนี้ในช่วงครึ่งเดือนหลังมันจะไม่ค่อยมีละ แต่ว่ามันจะเป็นการพูดคุยทำความเข้าใจด้วยดีในทุกๆประเด็นปัญหาที่คุณรู้สึกไม่สบายใจ เขามีความรู้สึกว่าคุณเป็นคนที่ perfect สำหรับเขา หรืออาจจะสลับกันคุณรู้สึก หรือว่าคุณมองเห็นว่าเขาเป็น Empress สำหรับคุณอ่ะ เขาดู perfect มากยิ่งขึ้น เขาดูพัฒนาตัวตนมากยิ่งขึ้นดูดีดูสมบูรณ์แบบมากยิ่งขึ้น หรืออาจจะสลับกัน เขาอาจจะมองเห็นคุณเป็นเช่นนั้นด้วย เป็นแบบนั้นด้วยเช่นเดียวกันนะ Energy ออกมายืนยันอีกครั้งว่าคุณส่องเขาไหมคะ ไม่คุณก็เขาเนี่ยแหละ ยังคอยส่อง คอย spy คอยเฝ้าดูชีวิตของกันและกันอยู่ ผ่านทางโซเชียลมีเดียนะคะ Facebook Instagram ทุกแอปพลิเคชัน หรือแม้แต่นั่งสมาธิ <laughs> อันนี้อันหลังผู้อ่านแซวนะ เอาเป็นว่าคุณทั้งคู่ยังมีกันและกันอยู่ แต่ในเวลานี้นะคะ คีปหรือว่าควบคุมความสัมพันธ์เป็นไปในลักษณะฉันเพื่อนที่ดีที่หวังดีต่อกันไปก่อน เป็นการดีที่สุดนะ เท่าที่ผู้อ่านมองดูสถานการณ์ แล้วคุณทั้งคู่ผู้อ่านมองดูว่าคุณก็มีความสุขกับการที่คีปความสัมพันธ์ในลักษณะที่เป็นมิตรภาพที่ดีต่อกันและกันในช่วงเวลานี้ ยังไม่ได้ห่างหายไปไหน ยังมีความรักความคิดถึงบทสรุปปิดท้ายอยู่ตรงนี้ เพียงแต่จะไปต่อข้างในยังไงในวันข้างหน้า มันจะต้อง เต็มไปด้วยความไว้ใจกันมากยิ่งขึ้นเสียก่อน ถึงจะมีวันนั้นเกิดขึ้น ตัวคุณเองโฟกัสไปที่เรื่องงานเรื่องเงินนะคะ ยังไม่ได้คิดถึงเรื่องความสัมพันธ์ใหม่เลย แม้ว่าจะมีเข้ามาแต่คุณก็ใช้คำว่าก็ดูดู <laughs> เอาล่ะ เดี๋ยวเรามา ขอคำแนะนำและคำตอบจาก Archangel ค่ะ สำหรับธาตุน้ำนะคะ เอเจีบอกว่า yes คุณอธิษฐานอะไรไว้คะ คุณภาวนาอะไรไว้ คำตอบว่า yes คุณจะได้สิ่งนั้น คุณจะได้สิ่งที่คุณต้องการ และความสัมพันธ์ครั้งนี้มันก็ไม่ได้จบสิ้นยังมีกันและกันอยู่ค่ะ forgiveness สำคัญที่สุดคือการให้อภัย ให้อภัยตัวเองก่อน คุณรู้สึกว่าคุณโทษตัวเองในบางครั้งสำหรับธาตุน้ำบางท่านที่ทำทุกสิ่งทุกอย่างได้ไม่ดีพอ อาจจะเป็นผู้นำครอบครัวได้ไม่ดีพอหรือเปล่านู่นนี่นั่น โทษตัวเองไปหมดนะ คุณจะต้องรู้จักให้อภัยตัวเอง เข้าใจสัจธรรมชีวิต ว่าทุกสิ่งทุกอย่างมันแปรผันได้เสมอ นอกเหนือจากความรัก เรื่องปากท้องก็เป็นสิ่งสำคัญ ดังนั้นอย่าโกรธโทษตัวเองไปเลยนะ ขอให้ทำวันนี้ให้ดีที่สุดก็เพียงพอ yes yes ซ้ำสองครั้ง คุณภาวนาอธิษฐานอะไรไว้ คุณหวังที่จะให้ชีวิตทุกวันนี้ดียิ่งขึ้นกว่านี้ เอจี้ออกมาบอกว่า yes คุณหวังที่จะให้เขาเข้าใจคุณทุกอย่างกลับมาดีมากยิ่งขึ้น เอจี้ออกมาบอกว่า yes หรือแม้แต่คุณอยากที่จะเริ่มต้นใหม่กับรักครั้งใหม่ ใครจะปฏิเสธได้เพราะนี่คือชีวิตคุณถูกไหมคะ แต่กลิ่นอายของเขายังอบอวล ในความรู้สึกของคุณอยู่ตลอดเวลาเลย คุณต้องการให้แม้ว่าอย่างน้อยที่สุดว่ามองดูคุณอยากที่จะให้เป็นมิตรภาพที่ดีที่มีกันและกันตลอดไป เอจี้ก็ออกบอกว่า yes ค่ะนะ เอาล่ะ Archangel มีอะไรอยากที่จะบอกคุณธาตุน้ำ Energy Forgiveness ขึ้น2ครั้งเลย แปลว่าเรื่องราวในหัวสมองของคุณมันวนเวียนอยู่เยอะ เขาอาจจะทำให้คุณรู้สึกเสียศูนย์ เสียความมั่นใจในตัวเอง ไม่ซื่อสัตย์ ทำให้คุณรู้สึกว่ารักครั้งนี้จากที่มันดีๆอยู่ ทำไมทุกอย่างมันไม่แน่นอน ไม่มั่นคง ทำให้คุณเกิดความกลัวในความสัมพันธ์ครั้งนี้ คุณจะต้องรู้จักให้อภัยตัวเอง คุณถึงจะสามารถพร้อมที่จะลืมเรื่องราวต่างๆที่เกิดขึ้นระหว่างคุณกับเขาได้นะ เอที่ออกมาบอกว่าช่วงเวลานี้เป็นช่วงเวลาที่คุณต้องการความสงบสุขมากที่สุด ทันทีที่ energy นี้ขึ้น ถ้ามีเราว่างนั่งสมาธิ ทำบุญ ทำกุศลนะคะ ทำจิตใจให้โล่งโปร่งสบาย เป็นประตูบานใหม่สำหรับสิ่งดีๆ ที่กำลังจะเข้ามาสู่ชีวิตคุณ ขออีกหนึ่งใบค่ะ ท้ายที่สุด clearing clear energy เคลียร์ความขุ่นข้องหมองใจนะ เวลาที่เรากรวดน้ำทุกครั้งบทกรวดน้ำก็ขออภัยทานให้อยู่แล้วใช่ไหมคะ ดังนั้นเรื่องของการให้อภัยเป็นสิ่งสำคัญ ถ้าใครอยากที่จะได้เป็นรูปธรรมที่ทำให้รู้สึกดีขึ้น ทำบุญกรวดน้ำนะคะ ขอมอบสิ่งดีๆให้กับทุกสิ่งให้กับทุกสิ่งทุกอย่าง ทุกท่านทุกคนที่คุณต้องการจะมอบให้ และขอให้สิ่งดีๆนั้นนะคะ ย้อนกลับคืนมาสู่คุณร้อยเท่าพันทวี คนเราทุกคนทำบุญต้องได้รับผลบุญนั้นด้วย เป็นคามาที่ดีคุณก็จะต้องได้รับคามาที่ดีกลับด้วย ไปทำบุญกันค่ะ เอาละในท้ายที่สุด Angel Kindness ค่ะ สวยมากๆทีเดียว ขอให้คุณทำชีวิตคุณวันนี้ ให้คุณตระหนักรู้อยู่เสมอว่าคุณได้รับพรที่ยิ่งใหญ่ที่สุด ไม่ว่าอะไรใดๆที่เข้ามาในชีวิตคุณ มันจะแปลเปลี่ยนเป็นสิ่งที่ดีที่สุดนะคะ ทุกสิ่งทุกอย่างเกิดขึ้นเพื่อที่จะผลักดันคุณไปสู่สิ่งที่ดีที่สุด Act like your life is a blessing ให้ทำวันนี้เหมือนกับคุณได้รับสิ่งดีมากยิ่งขึ้นทุกวัน ไม่ใช่การเฟก เอเนจีนี้บอกว่าคุณจะต้องมองให้เห็นสิ่งดีให้ได้ว่าในแต่ละวันอย่างน้อยที่สุด ในช่วงเวลาวิกฤต เรายังมีกันและกันอยู่ตรงนี้ ช่วงเวลาวิกฤตคุณยังมีครอบครัว ช่วงเวลาวิกฤตคุณยังมีคนคนนี้อยู่ในชีวิต เพราะคุณรู้สึกถึงเขาเหลือเกิน ช่วงเวลาวิกฤตคุณยังมีอาหาร คุณยังทานกาแฟยังทานขนมได้ นี่คือสิ่งดีที่สุด นอกเหนือจากบางท่านในเวลานี้ อาจจะไม่มีงานทำแล้ว อาจจะไม่มีอะไรอย่างที่คุณมีก็ได้ ขอให้มองเห็นสิ่งดีๆเหล่านี้ไว้ แล้วก็เริ่มต้นด้วยความรู้สึกดีๆเหล่านี้ในทุกๆเช้าทุกๆวัน ขอบคุณนะคะ Give thanks for your blessed life ขอบคุณสำหรับชีวิตที่เต็มเปี่ยมไปด้วยความสุข เต็มเปี่ยมไปด้วยพรอันประเสริฐที่สิ่งศักดิ์สิทธิ์หรือคุณพ่อคุณแม่หรือสิ่งใดๆก็ตามที่คุณนับถือมอบให้กับคุณ ขอให้คุณรู้ไว้เลยว่าชีวิตเลือดเนื้อของเรานั้นมีคุณค่าเสมอ เมื่อคุณคิดได้ดังนี้มองเห็นคุณค่าได้ดังนี้ เชื่อเถอะค่ะทุกสิ่งที่คุณภาวนานะคะ Angel say yes ถึง2ครั้ง ไม่ใช่ธรรมดานะคะ เป็นสัญญาณที่ดีทีเดียวสำหรับคุณราศีกรกฎพิจิกมีนธาตุน้ำที่รักของผู้อ่านทุกท่านนะ พบกันใหม่ในครั้งหน้านะคะ สวัสดีค่ะ